ตรงที่ตาไปเห็นรูปนะ นั่นก็เป็นจิตดวงหนึ่งนะมีจิตดวงหนึ่ง เป็นคนรับรู้รูปทางตา มีจิตอีกดวงหนึ่งส่งสัญญาณ ภาพ นะเข้ามาที่ใจ มีจิตอีกดวงหนึ่งแปลสัญญาณ นะสัญญาเข้าไปช่วยแปล นะทำงานขึ้นมาว่านี่รูปผู้หญิงอ่ะ นะ แล้วก็ให้ค่ามีจิตที่ให้ค่า โอ้สวยนะชอบ ควรจะชอบนะ ก็มีจิตอีกกลุ่มหนึ่งเกิดขึ้น เป็นจิตที่มีราคะ นะ เนี่ยจิตมันจะเกิดเกิดดับดับนะสืบเนื่องกันมาทียิบเลย พอมันมีราคะอยู่ช่วงหนึ่ง มันก็ดับ ก่อนจะดับนะมันจะคล้ายๆคอมพิวเตอร์เวลาเราปิดเครื่องนะ ตอน shutdown นะมันไม่ดับปุ๊บนะ มันก็ save ข้อมูล save ข้อมูลก่อน พอ save ข้อมูลเสร็จมันถึงจะปิดเครื่องได้ จิตนี่ก็ทำงานแบบนั้นเหมือนกัน ที่จริงเราบอกว่าจิตทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์นะพูดไม่ถูกหรอก คอมพิวเตอร์มันมาทำงานเหมือนจิตนะ คือพอจิตมันออกมารับอารมณ์นะเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลช่วงหนึ่ง มันก็จะ save ข้อมูลเอาไว้ ลงไปในภวังคจิต นี่เป็นฮาร์ดดิสก์ที่ใหญ่มากนะ บางคนนะสามารถขุดคุยข้อมูล เมื่อตั้ง สี่อสงไขยแสนมหากัปก่อนได้ อย่างพระพุทธเจ้านะ คุยข้อมูลได้เกินนั้นอีกนะ ท่านสร้างบารมีทั้งหมด20อสงไขยแสนมหากัป ได้รับพยากรณ์สี่อสงไขยแสนมหากัป เนี่ย มันสะสมอยู่ในภวังคจิต ข้อมูลทั้งดีและชั่ว เป็นตัวที่เก็บ ข้อมูลเก็บวิบากเอาไว้ถึงเวลามันก็จะทำงานขึ้นมา กรรมดีให้ผลบ้างกรรมชั่วให้ผลบ้างแทรกแซงขึ้นมา พอมัน save ข้อมูลเสร็จนะจิตก็ตกภวังค์ จิตตกภวังค์คือตัด กระแสความรับรู้ ภายนอกเนี่ยตัดทิ้งไป แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ เนี่ยถ้าเราภาวนานะเราจะเห็นจิตทำงานเป็นช็อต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 นะ คือเป็นทีละดวงทีละดวง